สวัสดีค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ มาคลิปที่สอง ก็จะมาสอนภาษาภูไทเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมีอยู่สองคำนะคะ ก็คือคำว่า ทำไมเธอสวยจัง แล้วก็ ทำไมคุณหล่อจัง คำแรกนะคะ ทำไมเธอสวยจัง จะพูดเป็นภาษาภูไทก็คือ เจ้าคือซับกะด้อ คืองามกะด้อ ผู้โซผู้งาม คำ คำที่สองก็คือ ทำไมคุณหล่อจังนะคะ ก็ อ๋อ เราก็จะพูดว่า เจ้าคือหล่อแท้ เจ้าคือหล่อแท้ ค่ะ วันนี้ก็จบกัน จบแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ